อ่าสวัสดีฮะ ก็ เจอกันอีกแล้วครับอ้วนจูนเนอร์ คันนี้ จะพามาดูนี่มั่ง เอฟ ห้าสิบห้า เอฟ ห้าสิบห้า ทั่วไปนั่นแหละแต่น่าจะเป็นแท้ แล้วก็เป็นโครงหลังแปรผันแต่ว่าคุมด้วยกระป๋องเวสเกต
อ่า
อ่าใช้ลมมาดันกระป๋องให้คีบมันคอยเปิด ระบบน้ำมันยังไม่มีนะฮะเอ้ยมีแล้วนู่นระบบน้ำมัน โอ้ครบหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปจูนกันเลยดีกว่า นี่เครื่องสองพันห้า ไป
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
โอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่ในรถแล้วเหมือนเดิมรัดเข็มขัดก่อน เนี่ยที่ผมไม่ค่อยอยากรัดเพราะว่าเนี่ย มันเราไม่รู้ว่า คันไหนอะไรยังไงใช่ไหมฮะเดี๋ยวใส่แมสก่อน
ใช่
เขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขานะฮะ คันไหนที่มี เอ้าล็อกมาบ้าง
อ๋อ
อืม ก็คันนี้นะฮะก็อย่างที่ให้ดูนะฮะเป็นเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า แล้วก็โครงหลังแปรผันนะฮะ โครงหลังใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ รถน่าจะทำมาเต็มแล้วแหละก็มาแก้ remap แล้วก็มาจูนกล่องพ่วงใหม่ตัวนี้เป็นกล่องคิ้วทัชเอ้ยไม่ใช่คิ้วทัชคิ้วแม็กนะฮะ แล้วก็เป็นกล่องจูเนียร์นะฮะโอเคกล่องจูเนียร์จะมีสามโหมดเนี่ยเขียวน้ำเงินแดงเนี่ยนี่ปิด อ่าอารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจูนกันแล้ว แดดแยงตาลองค่อยๆเหยียบดูหน่อยดูคงดูควันหน่อย พอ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 เยอะ
ใช่
ควันเยอะ เดี๋ยวเอาแบบไม่จูนเลยดีกว่า เยอะเยอะ เยอะมากด้วย
ใช่
ก็ไม่รู้นะขับมากันได้ไง แล้วเนี่ย เอฟ ห้า แปรผันนะก็ไม่ไม่ติดไวอะวะ ดูปกตินะ
ว่าผมว่า เอาจริงๆคงดิบดิบน่าจะดีกว่าด้วย
มันอยู่ที่การเซ็ตด้วยนะ กลับรถเลย ถ้าควันยังเยอะอยู่ก็จบทำอะไรไม่ได้
แต่ไม่ได้ช่วงท่วมช่วงต้นนะช่วงท่วมช่วงปลาย
เออ น่าจะหัวฉีดใหญ่ รถให้แก้ควันดำเนี่ยมีทุกวันนะฮะ บอกไว้ก่อน บางคนบอกเฮ้ยพี่ ผมก็เคยเห็นรถทำร้านพี่ควันดำ ผมจะบอกว่าไอ้ที่คุณเห็นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ไอ้สิ่งที่คุณคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นเออคุณจะบอกไงดีวะ ก็คือว่า ถ้าผมควันดำนะก่อนหน้านี้แม่งต้องดำมาก ต้องบอกงี้ดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยดำๆแบบเนี้ย เนี่ยดำมากแต่ผมก็จูนไม่ได้ผมก็ต้องบอกตรงแล้วบางคนเขายังไม่พร้อมแก้ แต่เขามาทำรถเขาขอสติกเกอร์เราก็ต้องให้เพราะว่าทำรถกับเราแล้วอะ แต่เราก็จะบอกก่อนว่าพี่ทางที่ดีก็ รีบแก้นะอะไรแบบเนี้ยจะได้ไม่เดือดร้อนทั้งคนอื่นและรักและเขาแล้วก็เรา อ่ะค่อยๆเหยียบดูอันนี้คือไม่จูนยกหัวฉีดถ้าควันยังดำคือหัวฉีดใหญ่เกินไปแค่นั้นเอง
ได้
ได้ป่ะ
อะไร
ไหนลองเหยียบ
เรามองไป
ก้มหน่อย
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่เขม่านะ เพราะนี่ไม่ไม่ไม่ได้จูนแล้วยังออกอยู่เลย น่าจะหัวฉีดใหญ่ โอเคฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปแนะนำเจ้าของก่อน ว่าอ่าพี่ครับหัวฉีดเบอร์อะไรไปถามรายละเอียดเพิ่มเติม อย่างคันเมื่อวันก่อนถ้าใครดูคลิปคันโบคู่นะฮะคันนั้นก็ ก็เอาเหนื่อยกว่าจะจบ นั่นแหละฮะแต่เจ้าของก็บอกเบอร์หัวฉีดมาอันนึง อู่ก็บอกอีกเบอร์หนึ่งอะไรแบบนี้มันไม่ไม่ค่อยตรงกัน ก็เลยไม่รู้ว่าจำไม่ได้หรือว่าอะไรยังไง แต่ที่รู้ จบไปแล้วคันเมื่อวานจากควันแบบหนากว่านี้อีกอะหนากว่าคันนี้อีกเยอะ
จริงเหรอ
เออคันแดงอะ แต่ในคลิปไม่ได้ถ่ายตอนควันเยอะแต่เยอะมากเจ้าของพูดเองแล้วก็ให้เจ้าของถ่ายอะ กูให้มึงตัดคันไหนก่อนวะน่ะ
อะไรเนี่ย
ไอ้คลิปลูกบาสที่คันแดงเหรอ
ใช่
อ๋อมึงยังดูไม่จบเลย
ยัง
คลิปมันยาวอ่ะ
มาก
ก็ไล่ทั้งวันอ่ะมาตั้งแต่เช้าอ่ะ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะฮะ คันสีแดงเทอร์โบคู่ บูทขึ้นแค่สิบเอง บทสรุปแม่ง โคตรแบบว่า พลิกแหละคดีพลิกแหละเดี๋ยวไปดูเอา โอเคฮะสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมกลับไปก็ บอกเจ้าของถามเจ้าของก่อนว่าอ่าหัวฉีดเบอร์อะไรยังไง ทำไมยังไม่ได้จูนแล้วควันดำอะไรแบบนี้ ถ้าเขาให้ข้อมูลมาตรงเป๊ะหัวฉีดเบอร์ใหญ่ก็คือจบ วิธีแก้ก็คือลดหัวฉีดลง แต่ถ้าบอกว่าหัวฉีดเล็ก เป็นไปไม่ได้เพราะคันนี้บูทบูทก็ถือว่าบูทจะติดดีด้วยนะ ถ้ารถมีอาการที่วิ่งไม่ออกแล้วควันดำจะเป็นอีกเคสหนึ่ง
วิ่งไม่ได้เลย
แต่เคสเนี้ยทรงรถเนี่ยพร้อมจะวิ่งเลยอะแต่ควันเนี่ยเยอะไป
ใช่
ก็เดี๋ยวต้องคุยกับเจ้าของตรงๆ อ้าวดับรถ อ่าจริงๆแล้ว เรียบร้อย อันนี้รถใครครับ หัวฉีดเบอร์อะไรพี่
ห้าหกห้าครับ
แล้วปกติใช้บูทอยู่เท่าไหร่
มันหลังจากตอนที่ไปเปลี่ยนหัวฉีดมาผมยังไม่ได้จูนเลยเลยไม่ได้รู้ว่าเท่าไหร่
แล้วก่อนหน้านี้หัวฉีดอะไรพี่
ห้าสามแปดครับ แล้วหัวมันหัวฉีดมันแตก
แล้วตอนห้าสามแปดควันเยอะไหมพี่
เยอะครับ
ท่วมเลยใช่ไหม
ใช่
คือถ้าเอาตรงๆตอนนี้เหมือนหัวฉีดมันใหญ่ไป พี่กะว่าพี่จะใช้บูทสักเท่าไหร่อ่ะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยใส่อยู่แต่คืออนาคตเผื่อพักนะเพราะเครื่องมันหลวมไปแล้วครับ
อืมเพราะตอนนี้ขนาดยังไม่เปิดกล่องนะยังควันท่วมเลย แล้วคราวนี้กล่องตัว ตัวนี้กับตัวคู่รถมันอ่ะ การสั่งจ่ายยกเนี่ยมันไม่ไม่เหมือนกันถ้างั้นนะผมก็ต้องไปแก้ที่ตัวกล่องอีกอีกอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะก็คือตารางยกหัวฉีดเอาง่ายๆพี่แค่ใส่กล่องตัวนี้มันเหมือนจูนมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
ทางทางที่ไม่จูนแต่ของพี่ยังมีจูนมานะ ขนาดอันนี้ผมแก้ไปไปหมดแล้วนะยังมียังมีควันออกเยอะเลยเท่ากับเดี๋ยวผมอ่ะต้องแก้ใหม่อีกรอบนึง
ครับ ใช่เพราะเมื่อกี้ตอนสตาร์ทแล้วเข้าเบิ้ลออกควันเยอะมาก
นั่นแหละผมก็เลยเดี๋ยวต้องแก้อีกรอบนึงแล้วก็ไปจูนอีกทีนึงว่า
แล้วไอ้ตรงน้ำมันตรงนั้นมัน
ตรงไหนพี่
เนี่ยตรงเนี้ยครับผมหาหาสาเหตุไม่เจอว่ามันมาจากไหน
อ๋อดีเซลรั่วด้วยดีกว่า เสียงบอกตะพดดูน้ำมันรั่วให้พี่เขาด้วยดิฝั่งเนี้ยตะพดไปไหนอะ
ตะพอด นี่
ดูน้ำมันรั่วให้หน่อยดิฝั่งเนี้ยเดี๋ยวผมแก้ไฟล์นี้แบบอีกรอบนึงก่อนจำทะเบียนให้หน่อย หกเก้าหก โอเคฮะไปต่อกันเลยนะครับ ฉันกินหมูหันและเดินหัวลอกกลับหลัง
กินงู <laughs> ร้องเงี้ย
อ๋อไม่เคยฟังเหรอ
ใส่เข็มขัดด้วย
ไอ้เหี้ยกูใส่กางเกงผ้าใบไอ้กางเกงผ้าไอ้นี่ยังบ้าเปล่า
พอลม
ฮะผ้าล่มเหรอ
มาซะไม่กลัวฝนเลยมีเข้าไปเนี่ย
ดีไม่ใส่กางเกงสบาย
อืมอย่าพูดชื่อนี้
อะไรอย่างแค่สบายเป็นไร
อ๋อเออจริง ไม่รู้กัน
คนยังงงอยู่เนี่ย คนยังงงอยู่ว่าไอ้ ไอ้เดินหัวล้อกลับหลังนี่คืออะไร มึงก็งงวะเนี่ย
งงเหมือนกัน
มันมาจากเพลงอะไร
ผมจะรู้ไหมเนี่ยมันมีเพลงจริงๆเหรอเพลงเนี้ย
นี่ที่มันขี่รถไต่ถังนี่แหละ
อ๋อ
โอเคฮะก็เรามาจูนกันต่อ คันนี้เมื่อกี้มาจูนกับบางแล้วมันควันท่วม
อืม
feel เดียวกับคันเมื่อวานเลย
โอ้โห
คันแดงอะ feel นั้นเลยอะท่วมแบบนั้นเลยอะ ท่วมแบบว่าด่าพ่อล่อแม่อะ เอาแบบไม่มีที่ยืนอะ
อืม โอ้เบรกให้กันไม่ได้เลย
มอไซค์นะ
อืม แล้วผมมาครึ่งเลนแล้วรู้ว่ารีบ ไม่มาตั้งแต่เมื่อวานนะ
ดูได้ไงว่าเขารีบ
เขาขี่เร็วอ่ะ
อาจจะไม่รีบก็ได้อาจจะเบรกไม่อยู่
อ๋อ
คิดในแง่ดีไปดิ
เหยียบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เหยียบไม่ไปอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เนี่ยสุดแล้วเนี่ย
บ้า
เนี่ยสุดแล้ว
ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ
อืม เฮ้ย
เป็นไร
เพิ่งมาเมื่อกี้
ไปไหนมา
หมายถึงว่ารถมันเพิ่งมาเมื่อกี้
เป็นไร
นี่เดี๋ยวนะดูนะ เนี่ยเหยียบสุดแล้ว
เอ็ม เอ เอฟ ขึ้นเท่าไหร่ไหนลองเนี้ยเดี๋ยวนะเปิดไป เอ็ม เอ เอฟ นี่ขึ้นเท่าไหร่
ยี่สิบห้า ถ้าเหยียบสองร้อยสองร้อยห้าเก้าแล้ว
อ่ะลอง อ่ะลองเหยียบดู โอ้ พอพอควันเยอะ
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
ช่วงล่างเหี้ยด้วย
สัตว์
ช่วงล่างเหี้ยด้วยนะ
เสียว เสียวยิบหายเลยเนี่ยแม่งดิ้นจะเข้าเกาะกลางแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมกูขับไปบางไม่เห็นมันไม่ไม่ไม่เป็นวะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงล่างมาเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ตอนตอนมาไม่แรงหรือเปล่า
ไหนเหยียบคันเนี้ย เหยียบคลัตช์
ฮะ
เหยียบคลัตช์ดิ
อ๋อโอเค
ไปนี้อะไรเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษขอโทษ
มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน โอเคอ่ะ
เอ้า
อ๋อเอาเหยียบไปกันเลย
ไอสัตว์บอกให้เหยียบคลัตช์
มันเมื่อกี้มันได้ยินว่าอะไรไม่รู้อ่ะ กลับรถป่ะ
ครับนี่เฮีย แอร์โฟสกปรกด้วย ควันเป็นไง
อ่าถ้าเติมเติมเติมแล้วค่อยกดอะไรเงี้ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พอรับได้นะ
อืม
แต่ถ้าลดลงกว่านี้ได้อีกก็โอเค
ลดไม่ได้แล้วหัวฉีดน่าจะใหญ่ไป
อืม
ไม่ต้องตอบไม่ต้องสับระเบิดอะแค่ลากดูควันอะไป
ยังไงได้
อ๋อ เป็นไง
ได้ได้
ได้ปะ
ได้
ช่วงล่างไม่ดีก็ต้องหาวิธีจูนนะฮะอาชีพพวกผมมันเสี่ยงมาก คราวนี้จะเพิ่มควันไปหน่อย
อ่า
อ่าดู อ๋อเป็นไง
โอ้ยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ทำไมเบรกไม่อยู่อีกเออไอ้เหี้ยรถเหี้ยแล้วเนี่ย ขอโทษเจ้าของด้วยนะครับมันมันรถมันจะบอกว่ารถเหี้ยแล้วเขาจะโกรธเอา มันช่วงล่างแย่จริงแล้วก็เบรกไม่ดีจริง
เบรกไม่อยู่เลยหายด้วยเมื่อกี้
เอาโอเค
พอ ถ้าถ้าแบบเมื่อกี้พอรับได้นะ
เราได้ปะ
รับได้
โอเคถ้างั้นก็พอแล้ว ขับธรรมดานี้แล้วมันเหยียบแล้วมันไปเลยเปล่า
รอนิดนิด ต้องเติมเหมือนให้เติมให้บูทลอยก่อนอ่ะ แต่ก็ขี่ง่าย เมียเกียร์สามก็เติมเข้ามา
รอ โอเค ก็ถือว่าจบตรงเซตนี้แล้วกัน
อืม อย่าเพิ่งให้ลูกค้ากดเต็มเลยทำช่วงล่างกับเบรกก่อน <laughs> ขอร้องล่ะ
พี่เย็น ไม่ต้องขอร้องหรอกถ้าพี่อยากยังมีชีวิตอยู่นะ ดูแลชีวิตตัวเองให้ดีอะ ให้ได้มาอัพกันอีกนะ
ไม่ได้ดูบูธด้วยเมื่อกี้ดูไม่ทัน
โอ้ย อย่าไปดูเลย ดูทางเอาชีวิตให้รอดก่อน เอาหลังถ้าเจอรถไม่ดีก็ต้องขับแบบนี้
อืม
เออเดินหัวโลกกลับหลัง
ไม่มีท่อต่อ
ยังไม่ได้แต่งอ่ะเนี่ย เอาเพลงเมื่อวานปะล่ะ เมื่อวานเราร้องเพลงอะไรวะ จำได้ปะ
คือโชคชัยสี่อ่ะ
ชื่อเพลงนี่เฮียเริ่มไม่ถูกเลย
อ๋ออ๋อ ผมก็จำได้แค่นั้นนะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยดิเฮีย บอกได้คำเดียวว่าน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงกันเลยทีเดียว พี่เขารู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างกับเบรกไม่ดี
เออ
แปลกนะคนเราเนี่ยรู้อยู่แล้วแทนที่ทำให้มันเสร็จๆมา
หลายคนแล้วนะเนี่ย
เออ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เป็นอะไรอยากให้กูเคมให้ซ่อมให้หรือไง
ช่วงล่างช่วงล่างไม่ดี
นี่ถ้าไม่ใช่ลูกค้ากูด่าพ่อไปแล้วนะ
เป็นเป็นมาอยู่แล้ว ดับเครื่องนะ
เขาหลังทำช่วงล่างให้เสร็จก่อนนะพี่นะ มันโยกแบบโหยเกือบเลยอ่ะ ก็ถามว่าตอนนี้พี่เป็นไงบ้างก็ใกล้เคียงสุดๆแล้วใกล้เคียงรถที่สมบูรณ์สุดๆแล้ว
ครับ
ก็คือยังจูนเต็มที่ไม่ได้แต่ว่าผมจูนเผื่อไว้ให้เพราะว่าพอซัดต่อเกียร์รถแม่งแบบนี้เลยอะ
อืม
แต่รอบแรกซัดไม่ได้เพราะควันท่วมเลยคือพี่จะรู้อยู่แล้วว่าควันควันมันเยอะแต่ตอนนี้ถ้าปิดกล่องเนี่ย คือแทบจะไม่มีควันเลย ถ้าโหมดหนึ่งสีเขียวเนี่ยก็แบบบางมากบางโอ้โหพี่ขับสบายอะต่างจากเดิมเยอะส่วนโหมดสองอะกำลังสวยกำลังเหมาะ แต่โหมดสามอะผมเผื่อไว้ให้เวลาทำช่วงล่างเสร็จแล้วเผื่อพี่จะลองบูทขึ้นหรืออะไรแบบนี้ก็ใช้โหมดสามได้เลย ด้านล่างก็จูนให้ใหม่หมดแล้ว
โอเคครับ
เรียบร้อยไม่มีอะไรพี่
ก็สำหรับคันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะ กับการจูนเก็บใหม่หมดเลย อ่าก็เหลือแค่ให้พี่เขาไปไล่เก็บช่วงล่างเบรก อะไรพวกนี้ครับให้มันสมประกอบถ้าแค่นั้นเองแล้วก็ใช้ได้ปกติ แรงแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนแต่อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นคลิปเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูความฮากับความกับสาระเนี่ยมามาคู่กันแน่นอน ลาไปก่อนสวัสดีครับ